คำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับ
เด็กเล็ก ถ้าเราสีต่างๆ red สีแดง yellow สีเหลือง blue สีน้ำเงิน sky blue สีฟ้า purple สีม่วง orange สีส้ม white สีขาว brown สีน้ำตาล pink สีชมพู grey สีเทา green สีเขียว black สีดำ ฝากกดติดตามน้องอาเธอร์ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอขอบคุณรูปภาพและเวกเตอร์ฟรีจากแคนวาค่ะ